รับชมของยายเด้อ เอาพระอาทิตย์ขึ้นอยู่สูงแท้ บ่ทันได้ตะเว็นตกดินเลยมื้อนี้ ซุมื้อยังได้ตะเว็นตกดินอยู่ อยากกินอัน อยากนอนซุ่มแหม ยายเป็ดมักตอนตะกี้เขาสีข้าวเนาะ เขาเกี่ยวข้าว เขาสีแล้วเป็นฟ่อนเป็นฟ่อน แล้วมาเฮ็ดซุ้มนะ หน้าหนาวเนาะ หน้าหนาวนะ เฮ็ดซุ้มเถียงนา ว้าว นก สวยๆ เฮ็ดซุ้มเถียงนา นอน เล่น พอเล่นอยู่เด้ ที่อุดรอากาศครึ้มๆ เป็นตาฝนตกแม่นบ่ ให้มันตกแหน่ ให้มันตกโลด อยากให้มันตกอยู่ เห็นบักม่วงแล้วอยากกินบักม่วงบ่ นาลีขึ้นสตรีมหยาดไม่ได้ ตอนนี้ไปกดมั่วเลยขึ้นไม่ได้ค่ะ ยายเป็ด เอา เป็นอีหยังเนาะ โดนบล็อกมั้ง ถ้ากดมั่วแล้วมันจะบล็อกอ่ะ มันต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนเมลขึ้นเหรอ หรือยังไง นี่แหละ มันลำบากในเวลาถ้าเขาบล็อกเนาะ เพราะเราก็อาศัยการขึ้นสตรีมหยาดแม่นบ่ล่ะ อู้ นก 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 ขอท่านนก ขึ้นสตรีมหยาดมันจะเบาแรงเราไง เบาแรงเราได้เยอะเลยนะ พี่นาลี เวลาเรามาไลฟ์คนเดียวอย่างนี้มันเหนื่อยนะ กว่าจะได้ 1 ชั่วโมง เปิดไว้นะคะ ทาเล็บไปด้วย <laughs> คักอยู่ดอก คักอยู่ คักอยู่ นิดหน่อย มื้อนี้ยายก็ส่งหลานกลับแล้ว มื้อแลงย้านได้นอนไห้อยู่ วิวสวย ใช่ค่ะ สวย หลังบ้านบรรยากาศดี นี่เห็นไหมนกนี่ นกเยอะ เวลาเขาไถนาพรุ่งนี้คอยดูเดี๋ยวนกจะมากินกุ้งหอยปูปลา กุ้งหอยปูปลาตามขี้คาดน่ะ ตามขี้คาดนาน่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ยายไม่ไลฟ์นานหรอก ยายเป็ดนี่ไม่ไลฟ์นาน ยายไลฟ์ 10-20 นาที ยายจะไปไลฟ์นานของนู่นแหละ ของลูกสาว ของย่าน้องโปรด ไลฟ์ตัวนั้นนาน อดเอาเฒ่าแล้ว <laughs> คิดฮอดเขาก็สินอนไห้ล่ะ เขายังว่า ไม่ได้บอกว่ากลับบ้านนะ บอกว่าไปเที่ยว ปู่คุณพาไปเที่ยว เขายังมาหันหน้ามาพูดกับเรา ย่าอยู่กับยายนะ น้องโปรดไปเที่ยว เดี๋ยวเย็นๆ น้องโปรดกลับมา ย่าจะกินอะไร น้องโปรดซื้อขนมมาฝากนะ ว่าซั่น เขาไม่รู้ว่าเขาจะได้กลับนะ ถ้าบอกว่าจะเอาเขากลับนะ เขาไม่ไปแล้ว ฮ้องไห้ ฮ้องไห้แน่นอน แต่ว่าจะกลับ ร้องไห้แน่นอนไม่ยอมกลับ เพราะว่าเขาบอกแล้วว่าเขาจะอยู่กับย่า พี่โปรดจะอยู่กับย่า พี่โปรดไม่กลับ แบบนั้น เดี๋ยวถ้าเขาใหญ่ขึ้นกว่านี้ ฮู้จักความขึ้นกว่านี้ บ่แน่ดอก ให้เขาขึ้น ป.1 ก่อน ขึ้น ป.1 อาจจะเอามาอยู่ด้วย ใช่ ใช่ เขาติดย่ามาก ช่วงนี้เขาไม่ยอมห่างเลยอะ น้องออยเอ้ย น้องโปรดไม่กลับ วันแรกที่ว่าจะเอากลับน่ะ ไห้ ไห้ ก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  <laughs> ขอบคุณ ก ก ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกเลยค่ะ เดี๋ยว 1 นาทียายเป็ดก็ลงแล้ว เอา 20 นาทีพอค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อีก 1 นาทีลงค่ะ ขอบคุณคุณกอ ขอบคุณคุณกอเด้อ <laughs> คุณอะไรเนาะ พิมพ์กอไก่ให้ตั้งเยอะตั้งแยะเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ แม่นอยู่น้องออยเอ้ย เขากำลังฮู้จักความ เขารู้ไงว่าอยู่กับเราแล้วเขาอบอุ่นไง อยู่กับพ่อกับแม่เขาก็ ยามไปเฮ็ดงานเนี่ย ถ้าบ่ไปโรงเรียนก็จะไปถิ่มไว้นำไผแหน่แต่ละมื้อนะ เล่นบักฝากเอาไหม ฝากเฮือนนั่นแหน่ เฮือนนี่แหน่ อ่ะ บ๊ายบาย ยายเป็ดลงแล้วนะ ขอบคุณทุกพลังรัก ขอบคุณ